สวัสดีค่ะ ร้านแสงอยู่คงค่ะ วันนี้จะมารีวิวปลั๊กค่ะ นี่อันนี้เป็นแบบขากลม นี่นะคะเป็นแบบขากลม อันนี้เป็นแบบขาแบนค่ะ นี่
ผู้ฟังจะหลับแล้วค่ะ
อันนี้ก็เป็นแบบขาแบนนะคะ มีสองขา อันนี้เป็นแบบขาแบนมีสามขา คุณผู้ชมคิดว่ามันไม่แตกกันแตกต่างกันใช่ไหมคะ แต่ที่จริงแล้วมันแตกค่ะ นี่มันมีสองหัวสองขาค่ะ นี่มันมีสามอืม อันนี้อันนี้ต่ออันต่อไปค่ะ อันนี้เป็นปลั๊กนะคะเหมือนกัน อันนี้เป็นแบบหัวกลม อันนี้ทั้งสองสีทั้งสองสีทั้งสีชมพูทั้งสีเขียว เป็นแบบหัวแบนนะคะ นี่ ถ้าใครอยากได้สามารถซื้อที่ร้านแสงอยู่คงที่อุบลราชธานีได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ